สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมลิงมรณะครับ เราเป็นคนไทย วันนี้เราจะเล่น ให้เราหาทางออกครับ
แล้ว
โอเค วันนี้เราเล่นลิงมาหาตูยู
อัน โอ้โห
มาหาตูยูตาย
จะพูดเสียงอยู่
มาลิ
คือ
ทำไมคะ
เราต้องระวังปีศาจด้วย นี่คือเสียงคนตายเสียงลิงตาย
นายปูน
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ฉันยังไม่มีอะไรเลย
เราจะขึ้นลิฟต์ โอเค
ทำไมทุกคนได้อันนั้น
โอ๊ย ฉันตกเลย ช่วยด้วย
เออเล่นยังไง
เดี๋ยว
ทำไมทุกคนได้อันนั้นมาฉันไม่ได้เลย
เออเล่นยังไง
เล่นวิ่งหนีเอเลียแล้วก็ไปเก็บกุญแจแล้วก็ไปห้องไปที่ห้อง
โอ้ย
มันเข้าไม่ได้อะ
ไอลินมันอยู่ ไอลินมันอยู่
ตอนนี้ลิงมาหาตูยูก็ไม่มาแล้ว
วาน
นี่ครับลิงมาเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าลิง ทำอะไรเนี่ย โอ้ยตกฉันตก
เมื่อแม่เข้าไปแล้วเล่นไง
ช่วยด้วย
หมุนดิวงล้อ
เมื่อเห็นแม่เปล่า
ช่วยด้วย
ใช่แล้วเราไว้ทำไม
โอ้ย โอ้เข้าใจแล้ว
เฮ้ยเก็บฟันได้แล้วครบแล้วหนึ่ง
ขอบคุณคร
อุ้ยั
บ
เหรียญหมุน
ลูลูลูล
เอาไหนเมื่อเก็บตรงไหน
ู แล้วครับ ว้าย โอ้ my god โอ้ my god
แล้ว
ขึ้นแล้วจ้า บ๊ายบาย นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ลิงมาหาตูยู
เออ ทำไมต้องตายเนี่ย
หมุน
เราต้องไปทางนี้เราจะเจอทางออก
ไหนเก็บตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยสวัสด
โอ้ยแม่ก็ออกไป
ี
มาสิ
ทางนี้กัน
ไม่
ตรงไปเลยครับ
เก็บไหนอ่ะ
เราได้25 บาท
ก็จะเจอประตู
เราได้
ไม่ไปเดินดีงามเมื่อ
ทางนี้
แม่ตามหนู
ตามแม่
เจ้าลิงลงมา
มา
ลงมา
ทางนี้
อ้าว
เฮ้ยลิ้นมันอยู่เข้า
ได้ฮะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
เอาทางนี้ทางนี้
ทางนี้
ลง
เฮ้ยทางนี้แม่
ลง
ทางนั้นมันไม่ใช่ทางนี้
ลงมา
มันไม่ได้อยู่ใกล้ทางนี้
โอเค
แม่ตามหนูมา
เอาทุกคนไปด้วยกัน
แม่ทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ไง
เดินมาหยิบเก็บ
เราไปทางนี้
เดี๋ยวก็โดนเอง
แล้วก็จะเจอบันไดที่ดูเราดูในกล้องครับ
กุญแจ
เราเห็นอะไรชักเผือกตอนนี้มันเข้าได้อ่ะ
แล้วก็เดินมาทางนี้ ไม่
ใช่ปะ
นี่สวัสดี
เดินมาทางนี้แม่
เอา
ไปเดินช้าจังเลยอ่ะ
ตามแล้วจ้ะ
เรากดซีสิกดซีคือวิ่ง
ทางนี้ค่ะแม่ นี่เราก็จะเจอปีศาจครับ
ไหนเก็บตรงไหน
นี่
อ้าวถูกเรียแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
ไปแล้วก็ต้องรีบหนีก่อน
โอ้โหแฉลงหายไปเลยอ่ะ
อุ้ย ว้าว
แล้วไปทำไมนายไม่ไปตรงนี้อ่ะมันมีกุญแจ
หนีกลับหนีกลับหนีกลับ
แล้วเจอยิงผ่าน
ช่วยด้วยโอ๊ยไม่ทางนี้
ฮะ แม่เดินตามต้องเก็บกุญแจนี่ได้กี่ดอก
ช่วยด้วย
โอ๊ย
ไม่ใช่เก็บ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไว้ 14 และ
โอ เคเราก็มาถึงที่นี่แล้ว
ไป แล้วต้องเก็บกุญแจ
อู้ลิขึ้น
ลงมาลงมาลงมา ให้ครบ 14 ครั้ง
และลิงมหาตุโย เราเล่นอยู่ครับ
ตามมาเร็ว
แม่
สวัสดี
แม่เลยอ่ะแม่
เจ้าลิง
ตามหนู
แม่เหมือนได้กุญแจแล้วซัมเมอร์
เร็วไม่ไอ้ลิงมาเร็วเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตามมา
เราอยู่ในเกมลิงนี้ครับ
มาด้วย
มรณะ
เดี๋ยว
จะเป็นลักษณะอย่างนี้
แล้วคุณ แล้วอันนั้นหายไปไหนอ่ะ
คุณถืออ่ะแม่ได้กุญแจแล้วอ่ะ
ถ้าเราโดนปีศาจจะเป็นอย่างนี้
ไป
ลักษณะอย่างนี้ครับ
ต้องอยู่ตรงนี้ประตูเนี่ย
เอามาไปกับทีชั่นมา
นี่เราเหลือ5 แบตอ่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ
หนึ่ง
ขายที่ขายกด
ใช่เปล่า
ใช่
ของแม่นี่
และนี่คือตลาด ฉันชื่อสันชัย3-1 จริงๆครับ
ไม่ตกใจ แดงแดงก็
ฉันจะชื่อสันชัย3-1
แล้วแม่ไม่เป็นนะล่ะ
ฉันคือคนนี้ครับ
แม่อยู่ฝั่งไหนไม่ใช่ฝั่ง
ไม่ใช่
Me lo como.
และเข้าสีขาว
Salsa y picante. El que quiera pedir
เยี่ยม ตัวน้อย
ที่แม่เปิดอ่ะ
เข้าสีขาวครับแล้วก็กลับ
นี่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงประตูอีกฝั่งนึงซัมเมอร์
ถ้าโดนเดียวตายอย่างเงี้ยไง
อย่างนี้เราก็ปลอด
เอาเร็วเร็ว
คุณบุญ
อีกฝั่งนึง
ยิงมาดิงกันยิงมาดิงกันยิงมาดิงอะโบ
ถึงยัง
คุณกลัวเราครับ
แม่คะไหน
นี่คือเสียงจุดเกิดครับ
มาซัมเมอร์กระโดด
Échale salsa. Dale picante. Échale salsa, dale picante.
ทางนี้เออ
I'm sorry, every follow me.
นี่ไงในนี้
บอลลาเบ
Today I speak only in English.
เออ
El que quiera perder su tiempo, que vaya mi perfil. El que quiera perder su tiempo, que vaya mi perfil.
ทีชั่น อ่ะ
Un video para mi gente, para anunciarle que ya me transformé en un
แล้วก็
Me lo como.
แม่ลงกู
ก็บอกว่าห้ามเหยียบน้ำมันเป็นน้ำของ
แม่จ๋า
Better scramble like an egg before you get folded like an omelet.
เราไปโดนตัวปีศาจสีเทาที่เป็นลิงครับปีศาจแล้ว เราก็จะได้ไข่
Better scramble like an egg before you get folded like an omelet.
จะเป็นอย่างนี้ครับ
ภาษาไทย
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เขาบอกยังไงแม่บอกมา
เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นจะเป็นที่แบบนี้ครับ
แม่ของหนูเสียงดังกว่า
ถ้าไปเราทางนี้จะเข้าไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้ครับไม่ใช่ทางนี้ครับ
ตรงนี้
ต้องไปทางนี้ฉันสอนเล่นลิงเกมแบบลิงมหาตัวยูครับ
ไงที่แม่เปิดไว้ไง
ไม่ใช่ลิงมหาตูยูลิง
ลิงมรณะ
แม่อย่าเรียกน้ำ
ตอนขึ้นเลยต้อง ตกจากลิฟต์ครับ ห้ามขยับเดี๋ยวตกจากลิฟต์ครับ เราต้องหยุดอยู่นิ่งๆตามที่ซัมเมอร์บอกครับ
เร็วๆมันมาแล้วเข้ามา
เข้ามาทำไม
เราต้องไปฝั่งนี้ก็จะเจอห้องกล้องวงจรหรือว่าถ้าไปทางออก
เข้ามา
ไปตั้งนานแล้วแม่
ต้องไปฝั่งนู้นครับ นี่คือห้องกล้องวงจร
แม่ต้องไปไหนต่อ
อันนั้นคือ
อันนี้
ฟันของลิ้นมันไม่มีฟัน
คือทางที่เราไปเมื่อกี้ครับ
ได้อะ
ทำไมเสียงดังอย่างนั้นน่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ครับอัดเสียงอยู่
นานแล้ว
เป็นปีศาจ
อัดเสียง
ไหนอะไม่เห็นมีใครทักส่ง
อัดเสียงอยู่ โอเค เป็นอย่างนี้ครับ
เราต้องออกกันใช่ไหม
แม่รีบเข้าเร็วมันนั่นเสียงลิ้น
ตอนนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนลาก่อนคลิปต่อไปครับ
ไป